ครับผมวันนี้พบกับแพทนะ วันนี้แพทพามาหาสมบัตินะที่ทะเลครับ ไปดูครับว่าเจออะไรบ้าง มาแล้วครับ เฮ้ยดีใจดีใจ นึกว่าจะไม่ได้อะไรนะครับนี่ ต่างหูครับ ต่างหูหนึ่งข้าง หวานเจี๊ยบ ทะเลครับ เช้านี้ที่ชะอำนะครับ ตอนนี้อยู่ชะอำ กำลังจะไปประจวบเลยแวะลองเล่นดู ได้ต่างหูข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปลุ้นดูว่าจะมีอะไรเพิ่มไหม ดีใจครับวันนี้มาเครื่องนะเครื่องดูจากโลหะนะครับชนะ800 800ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ยังเจ๋งแจ๋วอยู่เหมือนเดิมนะครับไปนะครับเจอกัน EP หน้า อะไรครับเนี่ย เสียง ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอครับแหวนครับ แหวนครับ แหวนเงิน ชัวร์ ชัวร์ป้าบ แหวนเงิน อุ้ยแหวนเงิน สวยสวยเดี๋ยวผมล้างให้ดูก่อน นี่ฮะ โอ้โห ขัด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 ถูถูดูนี่ฮะ อุ้ยอยู่นานแล้วเนี่ย ดำมืดเลย ขัดเลยขัดเลยให้มันขาวไปเลย นะครับใช้ทรายขัดนะ ให้มันขาวไปเลย นี่นะ ขัดก่อนขัดก่อน ครับแหวนเงินจะขัดด้วยทราย จะขาวนะ แล้วเพิ่งขึ้นจากในทะเลนะครับก็จะต้องขัดเลย มันจะทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ ใช้ทรายเนี่ย ขัดไปเลย โอเคครับ โอ้โหผลงานอีกชิ้นหนึ่งครับวันนี้ นะครับ ไปดูหลุมต่อไปกัน